สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นขบวนรถที่ผ่านสถานีหัวตะเข้ในช่วงเวลาระหว่าง 8 นาฬิกาจนถึง 9 นาฬิกาครับ ขบวนแรกที่เข้ามานี่เป็นขบวนรถขาขึ้นครับ รถดีเซลขบวนที่ 283 กรุงเทพบ้านภูตาหลวง
ที่นี่สถานีหัวตะเข้ที่นี่สถานีหัวตะเข้ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีหัวตะเข้ขอท่านลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่ 2เป็นขบวนรถ ดีเซลรางธรรมดาขบวนที่283เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีบ้านภูตาหลวงท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถ ดีเซลรางธรรมดาขบวนที่283โปรดนำสิ่งของสัมภาระท่านขึ้นจากทางที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีหัวตะเข้แล้วจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่ สถานีบางแพรกเป็นสถานีต่อไป
ขบวนที่ 2 ในช่วงนี้ครับ เวลาประมาณ 8 โมงกว่าๆ เป็นรถขาขึ้นครับ รถดีเซลรางขบวนที่ 281 ต้นทางกรุงเทพปลายทางกบินทร์บุรี
ที่นี่สถานีหัวตะเข้ที่นี่สถานีหัวตะเข้ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีหัวตะเข้ ขอท่านลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่2เป็นขบวนรถ ดีเซลรางธรรมดาขบวนที่281เดินทางจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีกบินทร์บุรีขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีหัวตะเข้แล้วจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่ สถานีบางแพรกเป็นสถานีต่อไปครับ
รถขบวนสุดท้ายในช่วงเวลานี้ครับ ประมาณ 9 นาฬิกากว่าๆ รถธรรมดาขบวนที่ 278 ต้นทางกบินทร์บุรีปลายทางกรุงเทพ
ที่นี่สถานีหัวตะเข้ที่นี่สถานีหัวตะเข้ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีหัวตะเข้ก่อนท่านลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่1เป็นขบวนรถ ธรรมดาขบวนที่278เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานี กบินทร์บุรีปลายทางสถานีกรุงเทพท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถธรรมดาขบวนที่278โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยเลยครับขบวนรถที่นี้เมื่อออกจากสถานีหัวตะเข้แล้วจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่ป้ายจอดรถพระจอมเกล้าและสถานีลาดกระบังเป็นสถานีต่อไปครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยครับ สวัสดีครับ